โอ้นี่เนี่ย
มาดูปลานะครับสูบปลาขายนะครับอีกหนึ่งอาชีพนะครับหลังจาก เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับนี่ก็จะมี การรับซื้อปลาจากบ่อนะครับเหมาปลาเหมาปลานานทีละโอ้ต้นใหญ่อยู่ตัวนี้ ไซส์นี้นะครับหนูนี่ประมาณกิโลละร้อยยี่สิบนะครับแม่นปะ เนี่ยช่อนเนี่ยครับ โอ้ช่อนนานะครับนี่ตัวสวยเลยโอ้โดยเท่าแก่ยืนนะครับนี่โอ้นอนสุ่มนอนสุ่มเฝ้าเลยครับ นี่ดิเดี๋ยวเห็นสุ่มน้ำเลยครับนี่โอ้ เมื่อเมื่อวานว่าเครื่องพังนะครับ ปลาก็อยู่ตามนาอย่างเงี้ยมันมาเข้าบ่อนะครับ พอใกล้น้ำใกล้หมดก็ ก็มา มาสูบอย่างนี้นะครับเจ้าของนานะเขาเขาขายนะครับ โอ้ผียาวตัวนี้ว่าแต่ผู้ใด โอ้ผียาว
พี่ยาวพี่ยาว
โอ้ขาประจำนะครับปีที่แล้วผมก็มานะครับบ่อนี้นะครับ เอาเหมาแต่พี่แต่น้องนะครับนี่ เท่าแก่ยืนบ่ได้บ่ได้เหมาทางอื่นนะ โอ้โหเดี๋ยวนี่เพิ่งเริ่มจับมือมือนี่บ่เศร้านี่
เออผมจับผมจับ
สูบมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อืม สูบตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ใครสนใจก็ แชทไปหาผมนะครับบุญยืนใจทรนะครับทาง Facebook นะครับ อืมเดี๋ยวอ่านแชทผมนี่
อ่านอยู่
นี่ก็คือเอ่อปลาหมอปลาหมอนี่โลเท่าไหร่แปดสิบบ่หรือร้อย
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับนี่ ปลาหมออู้ปลาหมอกำลังงามเลย
หมอนาหมอนาสวย
สวยสวย
ทีนี้หมอสวย คัดคัดปลาคัดปลา
โอ้ อืม งาม ดุกเท่าไหร่ดุกร้อยหนึ่งบ่
ลูกร้อยยี่
โอ้โหดุกร้อยยี่นะครับ
ราคาเดียวกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยสวยสวย
แปดสิบโลละแปดสิบโลละร้อยโลหกสิบเจ็ดสิบมีหมด
มีหมดหกสิบนี้คืออย่าง
ปลาช่อนตัวเล็กๆเอาปลาไปทำ
โอ้นี่
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวได้นะครับ
ปลาเกลือครับปลาเกลือ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนมีหลายบ่
ไปทำปลาเกลือนะตัวรถหกสิบหกสิบบาท
โอ้หกสิบบาทนี่ไปทำปลาแดดเดียว
ปลาเกลือเขาเรียกปลาเกลือ
ปลาเกลือเนาะโอ้นี่เพิ่นปิ้งกินใหม่ๆเลยครับนี่คือสีอิ่มแห้งเนาะ กินกับโบเบิร์ดเลย มีหอดสาวอุบลนะครับเนี่ยรวงข้าวสาวอุบลพูนแล้ว
นอกเรียกมันขึ้น
มวนแล้วครับนี่เป็นวิถีบ้านนอกเท่าครับนี่พูน ยายแหลมเพิ่นยังเอาในเขาอยู่เลยครับ
โอ้ย
ขยันแห้ง
จับซอยเพิ่นนี่
เออซอยลูกซอยหลาน มาซอยลูกซอยหลานครับ
มางัวผูกกันเลย
เออ ปีนี้ลุงน้องมาหลายเนาะ หมดแล้วลุงน้องหลายตัวนี้
น้ำหูหนู
เขาไปเห็นงานของใครของมัน
เอาแต่กระเด้งเลยเอาง่ายๆไปเรื่อยๆพอดีละจับขึ้นกับท่านเพิ่นอยากพอดี พี่น้องในบ้านนะครับ
น้ำไหลลงมาบ่เท่าอยู่น้ำหูนั่นดีนั่น
อืม น้ำน้ำหลายปีนี้ปีนี้น้ำหลายกว่าปีกายเนาะ
อู้กับพี่ในน้ำเพราะจะแต่สิบกไว้เป็น
ถูไฟเนี่ย
โอ้
จะเลื่อนหนาเออพอดีอยู่โอเค
ก็ได้ อย่ามันใต้ป้ามันสิใต้อย่ามันใต้
อืม
พี่ต้าอยู่บ่
นู่นนะครับปลาโอ้ สุดยอดเลยครับ แต่ได้หลายเติบแล้วครับนี่ ได้เยอะแล้ว
จับมันไปถือมาเนี่ยแล้ว
ประมาณ ถึงยี่สิบโลยังประมาณ ร่วมเบิด เกินเนาะ
เกินละ
เกินแล้วเกินแล้วอ้าวแล้วครับ แต่ละปีไม่รู้เขาก็มีความชำนาญนะครับว่าปลาเยอะปลาน้อยว่าจะเหมาเท่าไหร่นะครับพ่อค้าเคยเคย เคยเหมากันนะ อืม
แต่บ่อปลา
บ่อนี่สองพันห้านะครับแล้วแต่บ่อบ่อตะวันก็สิไปเอ้าบ่ปีนี่
เอาไปแล้วซื้อไว้อยู่ยังไม่ได้ทำ
ตอนนี้ก็สามสี่บ่อนะครับนี่ก็ประมาณนี้แหละครับไม่ได้หาทางไกลก็คือเอาจ๊อบจ๊อบจากพี่จากน้องตรงนี้เอง ไม่ได้เหมาไป หาเงินเลี้ยงหลานนะครับเถ่าแก่ยืน หาอุดหนุนได้เด้อครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆ ตำบลแขมโพธิสุวรรณนะครับ
ปลาหมอปลาคอปลาดุกปลาดุกเยอะปลาดุกมาเลย
อืม
ปลาดุกไม่แต่สวย
อืม
จัดให้เลย
จัดให้เลยนะครับ พอขาจัดมาซื้ออยู่นี่ทั้งดีเลย
เออ
ได้เลือกคัดได้เลย นี่เป็นไซส์รวมนะครับนี่ไปแยกแยกปลาอยู่ปลาดุกงามแห้ง
ปลาดุก ปลาดุก
ตัวนี้ก็ลอยขึ้นบ่
ปลาดุกก็ร้อยยี่แต่ปลาดุก
ปลาดุกนานี่ปลาดุกก็เขาคัดนะครับปลาดุกอูปลาเข็งงามแห้ง
น้ำแห้งพอดีเก่งจริง
เจ็ดสิบบาทครับ โอ้สวยสวย แต่เนื้อปลาเข็งมันหอมเลย
อะไรเดี๋ยวจะคัดให้ดู นี่ว่าหมอเขา
นี่ครับไส้นี่นะครับเจ็ดสิบบาท ขายเท่าคลองถมในวันนั้นไปเดินคลองถมก็ขายราคานี้นะครับเนี่ย
พอดีขาย
แต่ปลามันสดนะครับเนี่ยปลาสด
ให้พี่ให้น้องกิน
อืมปลาสดนี่ครับแบ่งปันอาหารกันครับ นะครับนี่ละสมัยลูกป้าตรงป้าก็มาอยู่นี่เบิดครับมาอยู่ในหนองในบ่อแบบนี้แหละครับเวลา เอ่อน้ำมันแห้งมันก็จะมามาอยู่ตรงนี้หมดนะครับตัวไหนที่เข้าบ่อได้ตัวไหนไม่ได้ก็ตายในทุ่งนาผ้าขอนนะครับ นี่ครับเป็นวัฏจักรของปลานานะครับนี่ธรรมชาตินะครับ หาอยู่หากินแบบนี้นะครับบ้านเฮาครับ
ปานนั้นลุงตายได้ขนาดนะ จักใครจักกะลุง
จับปลาโอ้ปลาช่อนนะครับ
ว่าจะจักลุงตายขนาดเราตกรอบก่อน
ปลาหมอมันนะครับเนี่ย อ่า ปลาเข็งปลาเข็งนู่นนะโดดดูปลาดุกนะครับปลาดุกก็ไซส์กำลังดีเนาะ เอาละครับวันนี้พามาดูการหาอยู่หากินนะครับของพี่น้องในหมู่บ้านนะครับเท่าแก่ยืนนะครับ สูบปลาขายนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ